สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Last Night in Soho ก็คือคุณภาพงานสร้างที่ยอดเยี่ยม ทั้งการถ่ายทอดความฟุ้งฝันของอดีตอันสวยงาม รวมถึงการสร้างความขนลุกชวนสยอง โดยการผสมผสานความงดงามราวกับภาพศิลปะ ลงไปในภาพแต่ละช็อตที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ถ่ายทอดประเด็นของหนังได้อย่างแยบยลด้วยการเล่าใจความสำคัญของเรื่องผ่านความสยองขวัญ ที่สามารถสะท้อนด้านมืดของวงการบันเทิงได้อย่างมีมิติ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Last Night in Soho ฝันหลอนที่โซโห เรื่องราวของเอโลอิส นักศึกษาผู้มีความฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์ เธอย้ายเข้ามาอยู่ในห้องพักแห่งหนึ่งในย่านโซโหครับ แต่ห้องพักแห่งนี้กลับทำให้เธอได้สวมวิญญาณเป็นแซนดี้หญิงสาวในยุคปี 1960 ผู้ซึ่งมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้อง เอโลอิส เลือกใช้เรื่องราวของแซนดี้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อผ้า แต่แล้วเรื่องราวแห่งความฝันก็เปลี่ยนเป็นความสยดสยอง เมื่อเอโลอิสได้ค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับแซนดี้ Last Night in Soho เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเอ็ดการ์ ไรท์ผู้กำกับมือฉมังในการสร้างภาพยนตร์แนวตลกล้อเลียนอันมีสไตล์เฉพาะตัวอย่าง Shaun of the Dead และก็ Baby Driver ฉีกแนวมากำกับภาพยนตร์แนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยา ที่สามารถผสมผสานการเดินทางข้ามเวลา ความลึกลับ เข้ากับงานด้านภาพอันเป็นจุดเด่นของเขาได้อย่างลงตัว สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Last Night in Soho ก็คือคุณภาพงานสร้างที่ยอดเยี่ยมครับ หนังสามารถจัดองค์ประกอบของภาพเพื่อใช้สื่อสารเรื่องราวได้อย่างน่าทึ่งมากๆ ทั้งการถ่ายทอดความฟุ้งฝันของอดีตอันสวยงาม รวมถึงการสร้างความขนลุกชวนสยอง โดยการผสมผสานความงดงามราวกับภาพศิลปะ ลงไปในภาพแต่ละช็อตที่เต็มไปด้วยความรุนแรงครับ สอดรับกับการออกแบบฉากที่สามารถเนรมิตความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมในยุค 60 ได้อย่างโดดเด่น ที่สำคัญก็คือทุกความหวือหวาของมุมกล้อง แสงสีและก็การตัดต่อของภาพยนตร์นั้น สอดรับกับความพิศวงของเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ทำให้ความรู้สึกที่ได้รับระหว่างการรับชมภาพยนตร์เรื่อง Last Night in Soho เต็มไปด้วยความแปลกใหม่และเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ เมื่อเทียบกับผลงานเรื่องอื่นของเอ็ดการ์ ไรท์ภาพยนตร์เรื่อง Last Night in Soho มาพร้อมกับจังหวะที่ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยเลือกให้เวลากับตัวละครหลักอย่างเอโลอิสด้วยการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับเธอในหลากหลายแง่มุมครับ ผู้ชมจะได้รับรู้นะครับว่าเธอเป็นคนที่เข้ากับเพื่อนได้ยาก ชอบเก็บตัว รักสงบ และเธออยากจะเป็นนักออกแบบเสื้อผ้า รวมถึงมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นวิญญาณในกระจกอีกด้วย ซึ่งภาพยนตร์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการทำให้ผู้ชมเนี่ยหลงรักตัวละครด้วยช่วงเวลาสั้นๆและพร้อมจะเอาใจช่วยเธอจากทุกสถานการณ์ที่จะตามมาในภาพยนตร์ครับ ก่อนที่หนังเนี่ยจะเริ่มสร้างบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจให้กับเรื่องราวเมื่อเอโลอิสก้าวเข้าสู่ห้องพักแห่งหนึ่งในย่านโซโหและเธอก็ได้ค้นพบครับว่าในทุกค่ำคืนเธอจะสามารถเชื่อมจิตของเธอเข้ากับแซนดี้หญิงสาวคนหนึ่งในช่วงยุค 60 ผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องและกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อตามล่าความสำเร็จครับ บทภาพยนตร์ชาญฉลาดมากๆนะครับในการวางเส้นเรื่องของตัวละครทั้งสองยุคให้สอดประสานเป็นเรื่องเดียวกันครับตัวละครอย่างแซนดี้เนี่ยจึงแทบไม่ต้องใช้เวลามากนักในการดึงความสนใจจากผู้ชม ก่อนที่ Last Night in Soho จะค่อยๆทำลายเส้นแบ่งระหว่างเรื่องจริงกับความฝันลงอย่างช้าๆผ่านการหยิบเอาแรงบันดาลใจของแซนดี้มาดัดแปลงเป็นผลงานในปัจจุบันของเอโลอิส นอกจากนี้ Last Night in Soho ยังเลือกจะถ่ายทอดประเด็นของตัวเองได้อย่างแยบยลมากๆด้วยการเล่าใจความสำคัญของเรื่องผ่านความสยองขวัญครับที่สามารถสะท้อนด้านมืดของวงการบันเทิงและก็การตามล่าความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งในยุค 60 ได้อย่างมีมิติโดยภาพยนตร์ทยอยปล่อยปริศนาให้กับเรื่องราวด้วยจังหวะที่ลงตัวมากๆจนเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย Last Night in Soho ก็สามารถดึงดูดผู้ชมเข้าสู่โลกอันแสนพิศวงที่หนังสร้างขึ้นมาและก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยไม่สามารถละสายตาจากภาพยนตร์ได้เลยครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อหนังเดินทางมาถึงช่วงองก์สุดท้าย Last Night in Soho กลับเลือกที่จะฉีกกรอบของตัวเองพร้อมกับทะยานออกจากเรื่องราวในช่วงต้นไปไกลจนเกินไปครับมันทะยานออกไปไกลจนเริ่มเผยให้เห็นถึงช่องโหว่ของบทภาพยนตร์และก็คำถามที่ไร้คำตอบบางข้อของเรื่องด้วยการแทนค่าวิญญาณร้ายในภาพยนตร์ให้เป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่สามารถตีความได้นะครับ ซึ่งแม้จะตอบโจทย์ในด้านความหมายและการตีแผ่ประเด็นสำคัญของภาพยนตร์แต่ความแฟนตาซีที่หลุดโค้งเกินไปเนี่ยก็ทำให้ Last Night in Soho หลุดออกจากโทนที่ตัวหนังเนี่ยตั้งเอาไว้ในช่วงต้นครับอย่างการสร้างปริศนาและก็ความลึกลับน่าติดตามให้กับเรื่องราวซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบความน้อยแต่มากในช่วงแรกมากกว่าครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Last Night in Soho เป็นหนังที่มีความแปลกใหม่มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับผลงานที่ผ่านมาของผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเอ็ดการ์ ไรท์ครับขณะที่นักแสดงนำทั้งสองคนอย่างโทมัสซิน แมคเคนซี่และก็อันยา เทเลอร์จอยนั้นโดดเด่นและก็ไร้ที่ติมากๆทั้งคู่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์มีเสน่ห์เฉพาะตัวได้ถึงเพียงนี้ไปพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของ Last Night in Soho ได้ในโรงภาพยนตร์ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Last Night in Soho ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การผูกติดกับเรื่องราวในอดีตจนไม่อาจก้าวข้ามปัญหาในปัจจุบัน ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับเอโลอิส เด็กสาวบ้านนอกคนหนึ่งครับที่มีความฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์แห่งวงการแฟชั่น และก็เดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อทำตามความฝันของตัวเอง แต่เมื่อเอโลอิสเดินทางมาถึงลอนดอน เธอกลับเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้ เนื่องจากพื้นเพทางวัฒนธรรมที่แตกต่าง เอโลอิสจึงกลายเป็นคนโดดเดี่ยวครับ จนกระทั่งเธอเนี่ยได้ย้อนอดีตไปในปี 1960 ด้วยตัวตนของแซนดี้ แม้จะได้เห็นชีวิตของแซนดี้เพียงไม่นานนะครับ แต่เอโลอิสก็เลือกจะเอาอนาคตของตัวเองไปผูกกับความสำเร็จของแซนดี้ เธอเลือกใช้ชุดที่แซนดี้ใส่ในยุค 60 มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของเธอ ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็ออกมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับ จนเอโลอิสลืมคิดไปครับว่า ทุกความฝันไม่ได้สวยงามเสมอไป เอโลอิสค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับแซนดี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของคนล่าฝันที่ไม่ต่างกันกับเธอ โดยแซนดี้ถูกลดเกียรติและก็ศักดิ์ศรีในอาชีพ ด้วยการถูกหลอกให้ทำงานที่เธอไม่ต้องการ แซนดี้ต้องพบเจอกับความเจ็บปวดแสนสาหัส และต้องยอมรับกับความจริงครับว่า ความฝันของเธอไม่อาจจะเป็นจริงได้อีกต่อไป แต่เอโลอิสกลับนำเอาความฝันของแซนดี้มาเป็นเครื่องตัดสินความฝันของตัวเองครับ เอโลอิสรู้สึกล้มเหลวไม่ต่างจากแซนดี้ เป้าหมายของเธอเลือนลางขึ้นเรื่อยๆ ตามชะตากรรมอันโหดร้ายของแซนดี้ จนทำให้เอโลอิสทรุดโทรมลงทั้งร่างกายและก็จิตใจ เธอกลายเป็นคนยึดติดกับอดีต ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องราวของตัวเองด้วยซ้ำครับ สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเมื่อเราศึกษาความผิดพลาดของใครบางคนในอดีต ไม่ใช่การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ แล้วก็ผูกติดกับบุคคลนั้นๆ เหมือนกับที่เอโลอิสทำครับ แต่เราควรจะเปลี่ยนเรื่องราวเหล่านั้นให้เป็นบทเรียน เรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับบริบทให้เข้ากับยุคสมัย และตระหนักอยู่เสมอครับว่า ทุกปลายทางย่อมมีอุปสรรค ทุกความฝันย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย และอดีตไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตของเรา ปัจจุบันต่างหากครับที่จะสามารถกำหนดได้ว่า วันพรุ่งนี้ของเราจะเป็นอย่างไร ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ บทหนังโดดเด่นมากนะครับกับการสอดแทรกประเด็นของเรื่อง ลงในความสยองขวัญแบบเฉพาะตัวครับ แต่ก็อย่างที่บอกในช่วงรีวิวนะครับว่าองก์สุดท้ายของหนังเนี่ยมันทะยานออกไปไกลจนเห็นช่องโหว่บางอย่าง และมันก็ยังไปลดทอนเสน่ห์ในช่วงต้นของหนังอีกด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้จึงเป็นจุดที่ผมตัดคะแนนออกไปครับ ส่วนของงานสร้างผมขอให้ไว้ที่ 9 คะแนนครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของหนังก็คืองาน production เลยนะครับ Last Night in Soho เนี่ยเต็มไปด้วยความฉูดฉาดและก็เทคนิคทางภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย นอกจากนี้ยังสามารถหยิบเอากระจกมาเล่าเป็นเรื่องราวได้อย่างน่าทึ่งมากๆขอหักคะแนนนิดเดียวครับตรงที่ช่วงท้ายของหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่หนังถ่ายทอดออกมามันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ ส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่8คะแนนครับหากงาน production คือสิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับสิ่งที่เด่นรองลงมาก็ต้องยกให้นักแสดงละครับแน่นอนครับว่าหลายคนน่าจะโฟกัสไปที่ Anya Taylor-Joy ซึ่งเธอก็สามารถพิสูจน์ความมีเสน่ห์ของเธอได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งขณะที่โทมัสซินแมคเคนซี่เนี่ยก็มาดีแบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องทาบรัศมีกับอันย่าเทเลอร์จอยเนี่ยเธอก็ยังคงโดดเด่นในแบบของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมและก็น่าชื่นชมมากๆข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับแม้ว่าหนังจะมีเทคนิคพิเศษและงานด้านภาพที่ยอดเยี่ยมแต่ประเด็นที่หนังต้องการนำเสนอเนี่ยกลับไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ครับกับเรื่องราวของการสืบค้นอดีตและก็การก้าวข้ามผ่านปมภายในจิตใจของตัวละคร ยังดีครับที่หนังเนี่ยมีชั้นเชิงในการเล่าทำให้ประเด็นของเรื่องถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างแปลกใหม่ทีเดียวครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ Last Night in Soho เป็นหนังที่ดูสนุกทีเดียวนะครับแม้ว่าหน้าหนังหรือว่าตัวอย่างหนังเนี่ยอาจจะชวนสับสนหรือดูเหมือนหนังที่ต้องตีความนะครับแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันไม่ได้ยากขนาดนั้นผมเสียดายอย่างเดียวครับคือก้อนสุดท้ายของเรื่องนั่นแหละครับผมมองว่ามันออกไปไกลจากกรอบที่ควรจะเป็นไปสักหน่อยครับเลยขอตัดคะแนนตรงจุดนี้ไปประมาณ3คะแนน จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Last Night in Soho ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.6 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Last Night in Soho นะครับบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนคลับน้องจอยเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทางกลุ่ม Open Chat ทาง LINE โดยสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ